สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 18 เมษายน 2566 นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Time Frame Day Day ก่อน จะเห็นได้ว่าทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แต่ 2 วันที่ผ่านมามีการย่อตัวลงมาจากทำ higher high หรือ high ที่สูงกว่า high เดิม แล้วก็ลงมาทำ low ลงมาทำ low ถามว่า low ใหม่ไหม มันก็เป็น low ใหม่ แต่มันก็ไม่หลุด ก็ยังเป็นในทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับ แต่มันก็พักฐานอาจจะทำ Head and Shoulder ใน Time Frame H4 หรือ H1 ก็ได้ ถ้าหากใครมองนะ H4 น่าจะเห็นเยอะกว่า ถ้ามันกลับขึ้นไปไม่หลุด 32 ก็อาจจะเป็นแบบ Head and Shoulder ได้เหมือนกัน หากดูภาพที่ก่อนหน้านี้ก็คือทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เก่า แต่ RSI บอกว่าไว้ว่าทำ High ใหม่ที่ต่ำกว่า High เก่าคือราคามันสวนทางกัน ดังนั้นมันก็อาจจะเป็น Divergence เล็กๆ ที่ทำให้ย่อ แล้วมีสิทธิ์ที่ไปต่อไหม ผมว่ายังมีโอกาสที่ทองคำจะไปต่อนะครับ ถ้าใครที่อยู่ตั้งแต่เมื่อวาน ดูตั้งแต่เมื่อวานผมให้สถานะ ขาลงและแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1983 กับ 1995 2 ที่ 1 เข้ามา test 1995 แล้วไปต่อ แล้วลงมา test 1981 ไม่หลุด 1983 ก็คือ test 1981 แล้วก็เด้งกลับมา ใครที่ได้เมื่อวานก็ดีใจด้วยนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่ม Discord โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Dashboard กันวันนี้แป๊บนะ จากที่เห็นได้ว่าก็คือ 1 Balance Sheet มีการปรับตัวลดลง หรือการดึงสภาพออกมากยิ่งขึ้น แล้วดอกเบี้ยระหว่างธนาคารมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ส่วนการคาดการณ์การขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25 ยังมีการปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกัน ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่กดดันทองคำรวมถึง Reverse Repo หรือการดึงสภาพคล่องออกจากตลาดโดยคณะกรรมการเฟดหรือการดึงสภาพดึงเงินออกจากตลาดโดยเฟดนั่นแหละ อย่างที่เห็น 3 ตัวนี้ก็ยังกดดันทองคำโดยเฉพาะ break even 10 ปีหรือการคาดการณ์เงินเฟ้อ 10 ปีข้างหน้า ก็ยังปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้ทองระยะสั้นยังกดตัวลงอยู่นะครับ แล้วก็กองทุน SPDR ก็มีการเทขาย เริ่มเทขายมาอีกวันหนึ่ง รวมทั้งหมด 7 ประมาณเกือบ 8 ตัน ส่วนการคาดการณ์เงินเฟ้อ 5 ปีข้างหน้าก็ยังพักฐานอยู่ที่ 2.2 ถึง 2.3 ก็ยังอยู่ในแนวสูงอยู่ ส่วนอีกอย่างที่เริ่มจะไม่กดดันทองละ ก็มี GVZ ครับ GVZ ที่มีการปรับตัวลง ส่วนหุ้นเหมืองกับดาวโจนส์ไปในทิศทางเดียวกันครับ ค่อยๆปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าหุ้นเหมืองมีผลต่อทองคำไหม มีครับ เพราะรายได้ส่วนใหญ่จะมีการนำมานับในจำนวนของการประกอบการในรายไตรมาสด้วยนะ มันก็เป็นเหมือนกับรายได้ของการขายแร่ขายทองคำรวมถึงแร่เงินด้วย อัตราการปันผลพันธบัตรที่แท้จริงของพันธบัตรอายุ 10 ปี มีการพักฐานอยู่ที่ 1.28 และ 1.27 นะครับ ถ้ามีการปรับตัวขึ้นไปอีกก็ยิ่งจะกดดันทองคำ ส่วนสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีที่มีการปรับตัวขึ้น ยืนที่ 3.5 ถึง 3.6 ตัวนี้ยังกดดันทองคำอยู่นะครับ ยิ่งมีการปรับตัวสูงขึ้นเงินก็ไหลกลับเข้ามา พันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อยังมีการปรับตัวย่อลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เงินเฟ้อในระยะแรกในระยะสั้นๆ ตรงนี้อาจจะเห็นว่าโดนกดดันในเรื่องของหลายๆอย่างรวมถึงทองคำเข้ามากดดันแต่ในระยะยาวจะหนุนทองคำขึ้นนะครับ ดัชนีดอลลาร์ยังมีการย่อตัวลงต่อหลังจากเทส 102 อันนี้ก็ยังถ้าย่อหลุด 101 ไปอย่างเงี้ย ผมว่ายังจะหนุนทองคำขึ้นต่อนะครับ แร่เงินมีการปรับตัวย่อลงเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่ทำไฮใหม่ ก็อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็คือแร่ ดัชนีที่แบบว่า ชี้วัด อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยระหว่างแร่ทองคำกับแร่เงิน ตอนนี้ราคาทองคำยังทำการ perform มากกว่าแร่เงินนะครับ ส่วนการขยับขึ้นของอัตราการปันผลของพันธบัตรที่แท้จริงยังปรับตัวสูงขึ้นยังค่อนข้างที่จะกดดันทองคำ Two Ten Spread เนี่ยถ้าหากปรับตัวลงทองคำอาจดีดขึ้น ในระยะสั้นแต่ในระยะยาว ก็อาจจะปรับตัวย่อลงนะครับ ส่วน Put Call Ratio ยังสถานะซื้อเริ่มกลับมาจากเมื่อวานอยู่ที่ 0.4 0.4 ตอนนี้กลับมาที่ 0.1 0.91 แสดงให้เห็นว่าสถานะขา short เริ่มอ่อนตัวลง ส่วน Fear and Greed Index ก็ยังมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ในระยะสั้นทองคำอาจจะเด้งตาม แต่ในระยะยาวหากมีการกดดันของ ธนาคารกลางก็ จะปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับ สถานะขาขึ้น ของเย็นวันนี้ อยู่ที่ 53 สถานะขาลงอยู่ที่ 34% โอเค หากไปดูไส้ในของ Fear and Greed Index ตอนนี้ขึ้นมายืนอยู่ที่ 70 ละ เริ่ม มีความโลภเข้ามาหน่อยๆ หากยืนที่ Extreme Greed ก็ตอนนั้นสถานะขายเริ่มกลับมา ผมบอกได้เลย ตอนนี้ก็ทำการทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนการคาดการณ์ของ CME Group ยังยืนอยู่ที่เกือบ 90% หากฝั่งขวายืนขึ้น มากกว่าฝั่งซ้ายค่อนข้างจะไปในทิศทางของกดดันเกี่ยวกับทองคำ และเป็นผลดีต่อสกุลเงิน หากมาดูในของภาคพลังงาน ภาคพลังงานมีการปรับตัวย่อลงนะครับในของวันนี้ โอเค อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการพวกตระกูลก๊าซ เอยน้ำมันร้อนเอย ก็ยังมีการปรับตัวย่อลงนะครับ ส่วน ก๊าซธรรมชาติมีการปรับตัวสูงขึ้น วันนี้ทองคำก็ perform ส่วนแลกเงินยังติดลบอยู่นะ โอเค หากมาดูภาคการเกษตร ธัญพืชเอยอะไรเอยยังบวกอยู่ชีสมีการปรับตัวลง lumber น้ำส้ม กาแฟก็ยังปรับตัว ส่วนประเภทคาโนล่า โอ๊ตก็ยังปรับตัวขึ้น ไม้ยังไม่ขึ้น น้ำตาล โอ้โห ปีนี้บวกมาเยอะเหมือนกัน โอเค ถ้าหาก ดูโดยรวม ของภาคการเกษตรยังจะ perform มากกว่าทองคำนะตอนนี้ แต่ในทิศทางเดียวกันก็คือ เงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูในแผนการเทรดในวันนี้ดีกว่า วันนี้นะ ตอนนี้น่าจะได้ยินละคลิปที่2 จากที่เห็นเด่นชัดก็คือ 1 ทำโลใหม่ที่ต่ำกว่าโลเก่า แต่สวนทางกันกับ RSI ที่บอกว่า โลใหม่ที่อยู่สูงกว่าโลเก่า อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าอาจจะมีการกลับตัวขึ้น หากทองคำยังยืนเหนือ 2015 ไม่ได้ ผมว่ายังมองลงนะครับ แต่ถ้าหากยืนเหนือ 2015 ให้ไปรอที่ 2034 ตรงนี้ก็ อาจจะได้เข้าอีกไม้หนึ่ง แล้วก็ไม้ที่2 ไปดักรอที่ 2046 ตั้ง SL ไว้ที่ 2064 นะครับ ถ้าหากมันขึ้นไป แต่ถ้าหากมันลงให้รอก่อน สถานะขาลงยังไม่ สถานะขาขึ้นตอนนี้ ให้มันชัดเจนก่อนว่ามันจะขึ้นไหม ให้รอที่ 2015 ถ้าหลุดไปเราค่อยไปหาจังหวะเซลล์กัน โอเคครับผม ส่วนใครที่ยังไม่มีแดชบอร์ด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description กับ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ใครมีปัญหาอยากสอบถาม ข้อมูลเกี่ยวกับเบื้องต้นการวิเคราะห์ต่างๆ เอ่ยอะไรเอ่ย สอบถามได้ในกลุ่ม Discord นะ หรือกลุ่ม LINE เข้าไปที่ Line แอดของ Forex Monday ได้เลย สอบถามกลุ่ม ทั้งสองสามารถเข้าไปได้ ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นรายปีให้ ถ้าใครที่สนใจอยากเรียนกับเรา โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ